สวัสดีครับ <coughs> วันนี้ทีมงานโคราชโซล่าเซลล์นะครับผมกับชุดเซ็ตแท้งน้ำหอสูงพร้อมกับชุดโซล่าเซลล์นะครับผม วันนี้ส่งงานลูกค้านะครับผมชุดแท้งน้ำหอสูงเซตนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ตัวแท้งน้ำเซตนี้ความสูงที่หกเมตรครับผมจาก พื้นดินถึงฐานถังนะครับแล้วก็จากพื้นดินถึงหลังคาจะอยู่ที่แปดเมตรห้าสิบนะครับผม ตัวเซตนี้ลูกค้าจะทำเป็นเซตพิเศษนะครับ ตัวข้างบนก็จะเป็นแผงโซล่าเซลล์นะครับใช้โซล่าเซลล์สำหรับสูบน้ำนะครับผมเซตนี้ใช้ทั้งหมดหกแผงนะครับหกแผง เป็นแผง mono ขนาดสามร้อยเก้าสิบวัตต์ขับปั๊มสองแรงนะครับปั๊ม submerse สองแรงนะครับผมดูจาก ดูจากสระหรือดูจากบาดาลก็ได้ครับแต่ว่าของอ่าลูกค้าดูจากบาดาล ดูจากสระน้ำขึ้นแท้งค์น้ำนะครับผมเซตนี้ ใช้สองแรงอันนี้เป็นถัง สามพัน ลิตรสองใบนะครับ สามพัน ลิตรสองใบเปิดน้ำควบคู่กันก็เป็น หกพัน ลิตรนะครับโครงสร้างก็จะเป็นน้ำหนักได้ หกพัน ลิตรนะครับตัวโครงสร้างแข็งแรงนะครับเป็นเหล็กแป๊บน้ำกัลวาไนซ์ทั้งหมดครับผมตัวเส้นนี้ ตัวเส้นนี้นี่ลูกค้าสั่งทำเป็นพิเศษนะครับตัวบันไดก็จะออกด้านข้างนะครับ แล้วก็จะมี ด้านบนก็จะมีราวกันตกที่สั่งเป็นพิเศษนะครับจะมี ระแนงเหล็กกั้นนะครับสวยงามนะครับผม ข้างล่างก็ก็จะถักไอตัว ที่เป็น ตะแกรงสองชั้นครับเพื่อความแข็งแรงสวยงามเลย ชั้นที่สองนะครับชั้นที่สองก็จะเป็นชั้นสำหรับ นั่งเล่นนะครับมี ราวกันตกเหมือนกันนะครับผม ปูด้วยพื้นอีพ็อกซี่นะครับผมซีเมนต์บอร์ดนะครับผม แผ่นพื้นซีเมนต์บอร์ดสามารถขึ้นไปนั่งเล่นชมวิวได้เลยนะครับผม ชั้นล่างก็เหมือนกันครับชั้นล่างนี้ก็คือปูที่พื้นนะครับ สวยงามแข็งแรงนะครับผม ตัวเส้นนี้อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับงานเส้นนี้นะครับ พร้อมใช้งานแล้วอันนี้เราสูบน้ำขึ้นไปใส่ระบบลูกลอยให้เรียบร้อยแล้วนะครับติดระบบ ลูกลอย นะครับ งานสมบูรณ์นะครับเส้นนี้ตัวเส้นนี้นี่เดี๋ยวผมจะให้อีกคลิปผมจะให้ไปดูในเรื่องของระบบน้ำที่เป็นอ่า automatic นะครับแยกโซนเป็นโซนน้ำนะครับอันนี้ให้ดูแท้งค์น้ำก่อนครับแท้งค์น้ำเราส่งให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้ว นะครับโซนนี้ ครับท่านใดสนใจก็ติดต่อเราเข้ามาได้นะครับผมทีมงานโคราชโซลาร์เซลล์ ศูนย์ เก้า สอง สอง หก สี่ แปด แปด หก สอง นะครับผมโคราชโซลาร์เซลล์